สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูไก่มานำเสนอกันค่ะ เมนูที่เราจะชวนเพื่อนๆมาทำในวันนี้นะคะ มีชื่อเมนูว่าไก่ย่างกะทิค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายไม่ยุ่งยากแล้วก็ใช้วัตถุดิบน้อยด้วยนะคะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมก็จะมีเนื้อไก่ เจ็ดร้อย กรัม โดยวันนี้เราใช้เป็นส่วนปีกบนแล้วก็ปีกกลางค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอย ห้า ช้อนโต๊ะ รากผักชี สาม ราก กระเทียม สี่ถึงห้า กลีบ แล้วก็พริกไทย หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ และสุดท้ายพระเอกของเรากะทิ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากตำรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยให้ละเอียดนะคะเมื่อเราตำจนเขาละเอียดดีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เตรียมนำไปหมักกับไก่ได้เลยค่ะ ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกเอาไว้นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ซอสปรุงรส ซอสหอย แล้วก็กะทิค่ะ คนให้เครื่องปรุงรสต่างๆละลายเข้ากันดีนะคะเมื่อน้ำหมักของเราเข้ากันดีนะคะ เราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะใช้มือนวดขยำให้น้ำหมักเนี่ยพอเข้าเนื้อไก่นะคะ แล้วเราก็จะหมักไก่ทิ้งเอาไว้อย่างต่ำสองชั่วโมงค่ะ เพื่อให้น้ำหมักเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อค่ะเมื่อครบสองชั่วโมงนะคะ เราก็นำไก่มาเรียงใส่ถาดแบบนี้ค่ะ เตรียมนำเข้าอบ โดยวันนี้นะคะ เราจะใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่างนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เมื่ออบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เตรียมนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูไก่ย่างกะทิของเราในวันนี้ อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายไม่ยุ่งยากแต่อาจจะใช้เวลาในการหมักสักเล็กน้อยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ